สวัสดีค่ะ วันนี้พลิกหลังกล่องจ้องมาเล่านะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังถึงสรรพคุณของตัว LIV-N จาก Invigo Worldwide นะคะ ว่าตัว LIV-N เนี่ยจะช่วยอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่จะมาบอกเล่ากันในคลิปนี้นะคะ เป็นการเอาส่วนผสมหลังกล่องมาเจาะลึกหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ย่อสรุปสรรพคุณมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รู้จักสรรพคุณของตัวสินค้า แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างตอบโจทย์มากที่สุดนั่นเองนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะเล่าไล่ไปทีละตัวจากตัวที่มีส่วนผสมที่มากที่สุดไปน้อยที่สุด ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวแรกก็คือตัวคอลลาเจน Type ทู นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในการรักษาอาการข้อเข่าเสื่อม ปวดข้อ เข่าติด ลดการอักเสบได้นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไขข้อ รูมาตอยด์ เข่าเสื่อมต่างๆนะคะ จะมันจะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของส่วนประกอบที่อยู่ในข้อของเรา แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อให้เพิ่มมากขึ้นด้วย ตัวที่สองคืองาดำนะคะ ที่ต้องบอกว่ากำลังมาแรงในฐานะ superfood เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจาก เรียกว่าเป็นสารสกัดเซซามีนเนาะ ที่มีงานวิจัยรองรับว่าตัวเขาเองเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ดูแลสุขภาพตับ แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ทำให้เราเนี่ยไม่เสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนตอนที่เราอายุมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวถัดไปนะคะก็คือดอกสารสกัดจากดอกแดนดีไลออนเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยชะล้างสารพิษ ช่วยให้ตับและไตของเราเนี่ยสามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างดียิ่งขึ้น ช่วยบำรุงตับ แล้วก็ทำให้ตับของพวกเราเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองนะคะ เรียกว่าดีต่อตับดีต่อใจจริงๆเลยนะตัวนี้นะคะ ถัดไปก็คือตัวเอ่ออาร์ติโชกนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นพืชเนาะที่ช่วยบำรุงตับโดยโดยเฉพาะเลยแหละ เพราะว่ามันช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์นะคะ ลดคอเลสเตอรอลชนิด แอล ดี แอล หรือชนิดที่ไม่ดีเนี่ยช่วยลด แล้วก็มีส่วนช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดีด้วยนะคะ ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ กระตุ้นให้ตับของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยป้องกันโรคตับแข็ง ดีซ่าน แล้วก็ตับอักเสบนั่นเองนะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าสาย drink สายดื่มแอลกอฮอล์ห้ามพลาดเลยนะคะ ถัดไปคือตัวคอเลล่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าผงคอเลล่าเนี่ยเป็นแหล่งรวมวิตามินเลยแหละ คือต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมวันนี้เราถึง มีอาการเมาค้างหรือว่าแฮงค์นะคะ สำหรับคนที่สนใจตัว LIV-N ไปช่วยในเรื่องของการแก้แฮงค์เนาะ ก็ต้องบอกว่าเวลาเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะ แน่นอนว่าร่างกายของเราเนี่ยจะดูดซึมวิตามินไปใช้ได้ไม่ดี แล้วเวลาเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเราก็จะขับปัสสาวะออกมาเยอะมาก แล้ววิตามินเราอ่ะก็ออกมาด้วย ทีนี้พอร่างกายเราขาดวิตามินขาดอะไรตรงนี้มันก็ส่งผลให้เราเนี่ยมีอาการมึนนะปวดหัวบ้างอะไรบ้าง นั่นก็คือเป็นอาการที่เราเรียกว่าแฮงค์นั่นเอง ทีนี้ เอ่อใน LIV-N เนี่ยก็จะมีวิตามินที่เดี๋ยวเอ็มกำลังจะเล่าให้ฟังอีกหลายๆตัวมากมายเลย ก็จะเป็นตัวการเติมวิตามินเข้าไปในร่างกายนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไม LIV-N เนี่ยถึงช่วยเราในเรื่องของการแก้แฮงก์ได้นั่นเองเนาะ อ่ะ กลับมาที่ตัวคอเลล่านะคะ ตัวคอเลล่าเนี่ยก็เป็นแหล่งรวมวิตามิน แล้วก็ รวมสารอาหารอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งวิตามิน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร คลอโรฟิลล์นะ เรียกว่าเป็นศูนย์รวมแร่ธาตุที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวสาหร่ายคอเลล่าเนี่ยมีโปรตีนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าคอเลล่าร้อยกรัมเนี่ยก็เป็นโปรตีนไปครึ่งนึงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปรตีนตรงนี้ค่ะจะช่วยให้เขาเรียกว่าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเนาะ ตรงไหนที่มันเสื่อมมันอะไรมันก็จะเข้าไปช่วยด้วย แล้วก็ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายเรานั่นเองนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือขมิ้นชันเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวขมิ้นชันก็มีความสามารถในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเช่นเดียวกันกับคอเลล่าเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็นอกจากช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วนะคะ ยังช่วยซับพิษที่มันสะสมอยู่ในตับเรา ช่วยฟื้นฟูตับนะคะ ล้างพิษออกจากตับก็เรียกว่าเป็นการดูแลตับเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดไปนะคะคือสารสกัดจากกระดูกอ่อนของจมูกปลาแซลมอนนะโห ไม่ธรรมดาเลยนะ ก็ต้องบอกว่าสารตัวนี้นะคะ จะมีเป็นส่วนช่วยในการเสริมสร้างกระดูกของเรา เพราะฉะนั้นใครปวดข้อปวดเข่าตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูก ช่วยให้แบบว่าถ้า ถ้าเป็นคนที่อายุน้อยเนี่ยก็จะช่วยให้แบบ เติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นคนอายุเยอะเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการปวดข้อได้ด้วยนะคะ ถัดไปนะคะคือตัว เอ่อแคลเซียมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นวิตามินซีนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายอะดูดซึมคอลลาเจนได้ดี ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องคอลลาเจนก็จะทราบดีว่า เอ่อคอลลาเจนกับวิตามินซีต้องมาคู่กันนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในตัวนี้ก็มีคู่มาให้แล้วนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยสร้างคอลลาเจน ซึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรทำหน้าที่เป็นเส้นใยเนาะ เชื่อมเนื้อเยื่อต่างๆไว้ด้วยกัน แล้วก็เป็นตัวช่วยสร้างกระดูก ช่วยสร้างกระดูกและฟัน ทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัว เช่นเดียวกันที่มีสรรพคุณในการช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วยนะคะ ถัดไปคือตัวซิงค์นะคะ ซิงค์เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าร่างกายไม่ได้ต้องการใช้มาก แต่ก็ต้องการนะ แล้วก็เอ่อสร้างเองไม่ได้นะคะ ตัวซิงค์ก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างโปรตีน สร้างคอลลาเจนนะคะปรับสมดุลต่างๆ แล้วก็ต้องบอกว่าใครมีปัญหาเรื่องสิวเนี่ย ตัวนี้มันก็แอบช่วยด้วยนะ สำหรับตัวซิงค์นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเป้าหมายของซิงค์ที่อยู่ในตัวนี้ก็คือช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอลนั่นเองนะคะ สังเกตคือมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยที่จะมาช่วยผลักคุณคอเลสเตอรอลออกจากร่างกายเรานะ ก็เรียกว่าต้องให้ LIV-N ช่วยแล้วสำหรับคนที่คอเลสเตอรอลสูงทั้งหลายแหล่นะคะ ถัดไปนะคะคือ ตัว L-leucine นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเอาสั้นๆง่ายๆเลยช่วยสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยลดไขมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันพอกตับอะไรก็ตามนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยได้เลยนะคะ ถัดไปนะคะ L-glutathione นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นปกติเนี่ยเขาจะใส่ไว้ในอาหารเสริมเนาะ เพื่อช่วยเพิ่มให้สรรพคุณของอาหารเสริมนั้นๆน่ะมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยสามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็กำจัดสารพิษได้ด้วยนะคะ ตัวถัดไปค่ะ L-arginine นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในการสร้างโปรตีน ก็จะช่วยส่งเสริมให้ระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น คุมระดับไขมัน คุมระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับคุณผู้ชายนะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยนะคะ ให้เราได้แบบคึกคักกระฉับกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ นกเขาไม่ขันหรืออะไรนะ จริงๆตัว L-arginine ถ้าไปลองศึกษาดูมันช่วยเรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะ แล้วบางคนอาจจะบอก อ้าว อย่างนี้ผู้หญิงทานได้ไหมนะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าทานได้นะคะ แล้วก็สำหรับถ้าคุณผู้หญิงทานไปเนี่ย ก็จะไปช่วยในเรื่องของการลดความดันโลหิตของสตรีระหว่างตั้งครรภ์ด้วยนะคะ หรือว่าช่วยชะลอวัยทำให้ผิวพรรณสดใส แล้วก็เปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะ ยังมีตัววิตามิน เค หนึ่ง นะคะ คือวิตามิน เค หนึ่ง เนี่ย เค วัน เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของป้องกันภาวะกระดูกเปราะบางเนาะ ส่วนตัว เค ทู เนี่ยจะช่วยเรื่องของสุขภาพของกระดูก แล้วก็หัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ ที่เขาใส่ทั้งวิตามิน เค วัน และ เค ทู เข้ามาเลยเนาะ และนี่คือพลิกหลังกล่องจ้องมาเล่านะคะ ที่วันนี้เรามาเล่าส่วนผสมของ LIV-N นะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เจาะเลยว่าใครที่ใช้ได้บ้างนะ คือถ้าถามเนี่ยคนที่มีอาการต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะคะ ในนี้มีตัวช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลสูง ไขมันพอกตับนะคะ คนที่อาจจะชอบดื่มแอลกอฮอล์ปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ ตัว LIV-N ก็จะช่วยให้เราเนี่ยฟื้นได้อย่างเร็วมากขึ้นในวันถัดไป ช่วยให้เราเนี่ยไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ มากกว่านั้นคือไม่ใช่แค่สำหรับสายตับหรือว่าสายแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของกระดูก ข้อเข่า เกาต์ รูมาตอยด์ต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่เป็นตัวช่วยโดยตรงเลย เรียกว่าซื้อหนึ่งดูแลได้ถึงสอง ซึ่งมันเป็นอาการที่ส่วนใหญ่ก็จะมาคู่กันเนาะ อายุมากขึ้นนะคะ ปวดข้อปวดเข่า ตับไตคอเลสเตอรอลอะไรของเรานะคะ ก็เรียกว่า LIV-N เนี่ยตัวเดียวเอาอยู่เลยนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณนะคะ สอบถามที่ตัวแทนของ Invigo ได้ทุกคนเลยค่ะ ตัวแทนของเราสามารถจัดส่งสินค้าให้ทุกคนได้ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนาะ สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามเขาได้เลย สำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ